ต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ถ้าดูแล้วชอบก็ชอบไปเลย ถ้าดูแล้วไม่ชอบล่ะ โอ้โห ครึ่งเรื่องอยากเดินออกจากโรงแล้ว บางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นมาว่ากันครับ เราจะมาคุยกันถึง The Substance สวยสลับร่างนะครับ ที่โอ้โหตั้งเงื่อนไขของหนังเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจ หยิบเอาประเด็นคนเราเนี่ยพอมันอายุเยอะมากขึ้นแล้วโดยเฉพาะยิ่ง ดารงดาราเนี่ยนะหน้าก็เหี่ยวยานไปหมดแล้วดูมันไม่มี sex appeal มียาตัวหนึ่งเออ Substance <laughs> เข้ามาบอกว่าถ้าคุณลองใช้ยาตัวนี้เนี่ย คุณจะเปลี่ยนเป็นคุณคนใหม่ สวยสดใส ซับซ่ากว่าเดิม อยากลองไหม เจอเงื่อนไขแบบนี้เอลิซาเบธนะครับ อดีตดาราที่ผันตัวเองมาเป็นพิธีกรรายการฟิตเนสทางทีวี โอ้โห เต้นเต้นเต้นเรียกว่าเต้นกินดำกินนั่นแหละเพราะอายุเยอะแล้วก็จะโดนปลดออกจากรายการ เรียกว่าเรตติ้งมันต่ำไปเรื่อยๆ โอ้โห เจอเงื่อนไขแบบนี้ทำไมเธอจะไม่เลือก แต่เงื่อนไขที่มันวางไว้เนี่ยที่เราจะสลับร่างเป็นคนใหม่เนี่ยมันไม่เบาเหมือนกัน จะทำได้จริงหรือเปล่า ตรงนี้ก็ทำให้หนังน่าลุ้นนะครับ เดมี่มัวร์ดาราสาวสุดฮอตในยุค eighties มารับบทเป็นเอลิซาเบธและเรื่องนี้เธอเล่นได้อย่างทุ่มเทสุดๆ พอเธอสลับร่างจากสาววัย หกสิบเอ็ด มาเป็นสาววัย ยี่สิบห้า ชื่อซู โอ้โห เรตติ้งรายการมันกระฉูดนะ รายการ Pump Up with Sue แต่ก็อย่างว่าสองร่างนี้จะสลับกันอย่างสมานฉันท์ไหม นั่นเป็นเงื่อนงำที่น่าสนใจนะครับ หนังเรื่องนี้ก็สอดแทรกสัญญาอย่างมากมายนะครับ ตอนท้ายๆของเรื่องนี้โอ้โหเหมือนกับดูหนังเรื่อง The Fly อะนะเป็นอสุรกาย บวกกับแครีโอ้โหเลือดท่วมจอในงานปาร์ตี้ยังไงอย่างนั้น และที่ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับ ก็คือผู้กำกับแล้วก็เขียนบทด้วยนะครับคอลลี่ฟาเจตนะครับได้รับรางวัลจากเมืองคานส์ปีล่าสุดครับ เขียนบทยอดเยี่ยมโอ้โหเธอเขียนบทได้แสบจริงๆ ประเด็นของหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ตบหน้าค่านิยมของความสวยความงาม ที่ผู้ชายสายหื่นทั้งหลายเนี่ยชอบผู้หญิงนะสเปคต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ หนังเรื่องนี้ขยี้ออกมาเละจริงๆครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องน่าชื่นชมคือการนำแสดงของเดมี่มัวร์ที่แบบโอ้โห ไม่แรงฉี่ไม่เล่นเล่นได้แสบจริงๆ เรื่องนี้ ใครที่อยากจะดูหนังที่มัน ประชดประชันนะครับ เป็นสายเฟมินิสต์เนี่ยน่าไปดูครับ สวยสลับร่าง The Substance ในโรงภาพยนตร์ครับ โดยส่วนตัวอจตชอบนะฮะดูจนจบนะครับ ให้ไปเลย B บวกครับ